สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ในช่อง YouTube Channel ช่องเซลโยรถมือสองคัดคุณภาพเกรด A กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เซลโยจะมารีวิวนะครับ รถ 4 ประตูสายซิ่งนะครับผมน่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับของ Toyota นะครับ เป็น TOYOTA REVO นะครับ 2.4 นะครับ 4 ประตูนะครับคันนี้ปี 2018 นี่เลยครับผมสภาพสวยงามมากนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นโฉมหมูป่าครับคันนี้ นี่ครับผม สวยงามมากครับ แม็กนะครับ เป็น C28 นะครับตัวนี้ สวยๆเลย4ประตูคันนี้นะครับผมสีขาว เป็นตัว 2.4 นะครับ J Part นะครับ4ประตูนะครับ นี่กระจก มีไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับผมตาไฮลักซ์รีโวสวยมากเลยนะครับตัวนี้โหลดเตี้ยมา จัดทรงมาอย่างสวยมากเลยนะครับ นี่ปฏิพัฒน์ออโต้จัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อยแล้ว นะครับผม4ประตูตัวนี้นะครับผมปฏิพัฒน์ออโต้เราขายดีมากนะครับ ตอนนี้มีเข้ามาให้ลูกค้าอีกแล้วนะครับ ท่านใดอยากได้นะท่านใดอยากโดนนะครับอยากแซดนะครับทักมาได้เลย สีเดิมๆนะครับสวยมากเลยนะครับสไตล์แต่งซิ่งปฏิพัฒน์ออโต้เราก็มีให้นะครับ ด้านในนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันน่าใช้ไหม นี่ครับเป็นโทนดำครับผม คอนโซลด้านข้างนะครับไม่มีร่องรอยเลยนะครับถือว่าสวยเลย สวยจัดประหลัดบอกนี่ นี่ครับผม ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมกระจกพับได้นะครับ ไฟฟ้าทั้งคันนะครับคันนี้ แจรีโมทนะครับสวยงาม สวยเลยครับคันนี้ปี 2018 ชุด กระจังหน้าหมูป่านะครับ คันนี้เลยนะครับปฏิพัฒน์ออโต้นะครับ แนะนำ TOYOTA REVO 2.4 J Plus นะครับผม4ประตูนะครับ ปี 2018 นะครับในราคานะครับ แผ่นแดน 539,000 บาทเท่านั้นครับท่านใดสนใจทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ